วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังจ้ะ บ้านสาวปลาเอิ้นใบบักตุมซาอุจ้ะพี่น้อง อืม
สวัสดีจ้า
มาจ้ามื้อนี้น้องเป็ดน้อยน้อยกับอีแม่สิพามากิน
ไข่มดแดงอยู่
ก้อยไข่มดแดงกันจ้าของน้องเป็ดน้อยน้อยก็มีเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี ของน้องเป็ดน้อยน้อยแกงใส่เห็ดจ้า เห็ดอะไรลูกเห็ดขอนเด้นี่จ้ะสาวปลาแกงให้อุ้ย มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ย
น่าเจ๊
อืม พิษตั้งแต่บ่มี ผักเอียงลูกผักกระโดนเออโอ้ย
พักกระดูก
เสียดายคักหลาย มันคือบ่ ลืมสอนมาติ อีแม่ลืมสอนมาอีแม่เอานี่เลย
อัน
มาพี่น้องจ๋าคำแรกแหงหมานโอ้ ก้อยไข่มดแดงฉ่ำๆจ้าแซ่บอีกแล้
ไม่ได้ตอนนี้
วแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามามา อืม อืม บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังจ้ะ บ้านสาวปลาเอิ้น ใบบักตุมซาอุจ้ะพี่น้อง จักสิเข้าบ่เข้าละเทื่อแรกบ่มีผักกินกับอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ย อืม
เป็นสายแท้แท้
ของไผ
ของแมว
ของเปียแซ่บบ่ อืม อาบมีผักกระโดนนี่โอ้ยพี่น้อง บัดตายเลย มันเข้ากันหลายจ้ะ
หัวใจ
แต่ว่าอยู่บ้านอีหยาบ่มี
แต่วัน
บ่จักสิไปขอไผเนาะจ้ะพี่น้อง
มาลงไงฮะก็กระลมแพ้หัวใจสิสืบ ลงพา กุหลาบตาดา แดกบุ แดกบุ
ขออนุญาตสดเอาเด้อจ้ะพี่น้อง สิมาต่อยเล่นอยู่นี่ อืม เออเออ
ไม่เลย
โอ้เห็นขึ้นดัง โอ้ย ฟังกันจ้ะพี่น้องยำแตกปุ๊บปุ๊
น้ำน้ำเด็กบุบุ
อืม อืม
น้ำน้ำแตกบุบุ
อืม กรอบเนาะ
อืม
อืมพะนะ
ว้า
จ้ามันตัวลูก
จ้าครับผม
เอ้า
อืม
อืม
อืม อืม
เออเออ
เดือดอีกแล้วน่ะ
กินหอยผักกระโดนตนอยู่เงินอีแม่เด้อ
เดินไปเอาคนเก่งแล้วไปโรงเรียนได้ ไปเดิน
อยู่ไหนเดินไปเอาอะไรคะ
ไหม ไปเอาช้อนอ่ะ เผ็ด
เผ็ดยังเนาะ
แม่ใส่พริกเหรอ
แม่บ่ได้ใส่พริกเด้อ หนูน่ะเผ็ดต้นหอม โอ้ยพี่น้องผัดแล้วผัดแล้ว ผัดบ่มีผักกระโดนอีหลี ก้อยไข่มดแดงนี่ต้องผักกระโดนอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง
นี่ผักกระโดน
อืม อันนี้ผักต้นหอม แต่มีผักกระโดนสุด เอาเอาเราจะพี่น้องจ๋าคลิปมันยาวโพด อันนี้เดี๋ยวสาวปลาไปเล่มอีก บ่เบิดปานใด อืม
ดีแล้ว
ไปละเด้อจ้าพี่น้องจ๋าจังไดกับฝากกด ฝากกดนะ
แช่ ฝากกดแชร์ด้วยจ้า ฝากกดแชร์ด้วยจ้า
กราบสวัสดีจ้าก่อนอ้าวกราบสวัสดีจ้า หยาบเว้ย